ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผิวกระจ่างใสแค่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ได้เวลาผลัดเซลล์ผิวเก่าแบบมีโปรแล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Exfoliant Peel ผสานสารทรงพลัง 15%ผ่านการทดสอบทางคลินิก จุดด่างดำดูจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Glycolic Bright Exfoliant Peel จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
เปลี่ยน feel หน่อยไหมเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าคัดเฉพาะเมล็ดคุณภาพ ผสานความลงตัวไว้ในซองเดียว หอม เข้ม อร่อยเต็ม feel feel ดีๆ มีได้ทุกวัน ได้ feel เน้นๆ ได้คุณภาพ
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
อยากไปดูดอกไม้
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG พร้อม HMB
สวยจัง
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
บอดี้การ์ดลิงปัดปากแข็งปกป้องน้องออมตามหน้าที่ สมิธหนุ่มเมืองนนท์เยือนทูเดย์โชว์หลิงออมเยือนเปรี้ยวปากเคสสวมร่างนางโชว์ สมิธเนเน่เมเมาส์บอสและ VIP
สนับสนุนโดย HiQ UHT ซันซิลไดมอนด์ชาย ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเหล่ามัมหมี่และโพแฟนสาวของพี่หลิงน้องออม กด pre-order หมอนตะวัน and ไอล่า Fluffy Cushion หรือยังคะ บอกเลยว่าต้องรีบจองเป็นเจ้าของกันด่วนๆเลยค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าบอสตะวันวันนี้ขี้เก๊ก อุ๊บ ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
เปล่า